หวาน ใส่ผ้าขี้ริ้ว สายเนื้อตับไม่ยุ่ง เนื้ออย่างเดียว เกี่ยวใส่กันกันนะครับนี่ เป็นที่เฮ็ดดีแท้เอ้าตุ่มใส่กับเขารถไป มาเลยนี่ เอาคุยชิมก่อน มาลุยเอาเลย นี่เอาไปขั้นเดียวก่อนเพราะว่า มันสิยำบ่ขาดเอาไปไหล ไอ้ตอนไงน่ะจับตุ่มใส่กันรถเอาแผนกคุย โอ้ สวัสดีครับผมพิซซ่าลมช่วยสวัสดีครับวันนี้เฮามาซื้อเนื้อครับร้านเก่าร้านเดิมเมืองใหม่วัวแท้ครับผม เบิ่งแม่ค้าเฮาต้องไทยข้างหน้ากล้องหน้าครับแม่ค้าเพราะว่าไทยกล้องหน้าแน่ โอ้เนื้องามๆครับผม โอ้ เนื้อใหม่ๆสดๆครับผม มื้อนี้ครับ แซ่บเหมือนกันจากนี่ครับเชฟเฮาคือเก่าครับผม หมอลำพิทักษ์ต้นเกี่ยวครับ ฟังนี่ ลงแฟนครับผมทีมงานกินกันสายตุด <laughs> เนื้องามๆครับ อันนี้คือน้ำอมฤตครับ อุ้ยว่าต้องใส่ดอก น้ำเปล่าหนึ่ง อันนี้คือน้ำอมฤต เฮ็ดแล้วกินแล้วกินข้าวแซ่บ เป็นไงหวานดีป่ะ
หวาน
ตับหวานๆครับผม ขาดไม่ได้คือตับหวานๆ กันแท้หน้าครับ ยำกรุบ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 
หม้องกรุบก็มี
มา
หม้องบ่กรุบก็มี
มองว่ากรุบก็มีดี โอ้สดๆครับผม
อื้อ
แขนครับผมดีสดๆครับใส่มาถุงเลยป่ะ เอาเวียดชิมก่อน ลองมือกันนะเจ้าของเห็ดแซ่บบ่ เป็นไงครับมื้อนี้ครับ
คือเก่าแซ่บ
คือเก่าแซ่บมาทานครับนะ
ครับขมอำลำเลย
ลงอมล้ำได้นี่ ตุยตุยตุยที่ดีครับผม
อืม
เป็นยังไงคือสายหัว
สุดยอดแซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่าเอามาทางนี้มันกันนะ
ตับ
ตับบ่ ผักชีริ้ว30 กีบ คันแทนนะใส่เข้าไป เอ้ย แซ่บคือเก่า หิวเข่าบ่ครับผม สายเนื้อตับไม่ยุ่ง เนื้ออย่างเดียว
อืม
เข่าตามมานี่ เอาอย่างทางนี้กันนะ โอ้จับจุ่มได้ป่ะ
ใส่ตอนหน่อยพูด
บ่เจ้าของเนี่ยเป็นผู้ซอย อืม
จับเพื่อ
แซ่บคือเก่า
สมีเนาะ
แม่น หิวข้าว
อืม อืม
โอ้แจ่วสูตรตุ้ยตัวนี้ อันนี้คันแท้หน้าครับ ผมอำลำมาตรฐานอยู่ดีครับแซ่บ ตับกันนะ ตับตอนยังไงครับเขาคำยังไงกันนะ มาครับตับเพียวๆ หอมเต็มปากเลยเนาะ พี่ป่ะ
อร่อยไหมครับพี่
เป็นยังไงแซ่บ
อืม
สายเหนือเฮา สู่เขาโอ้แจ่วตุ๋ยข้าวเดียวหมดแล้ว
เนื้ออย่างเดียว อืม อืม
เด็ด
ที่เด็ด
เด็ดสุดที่เด็ดครับคนลาบครับผม ลาบแซ่บๆครับ โอ้เฮ็ดลาบแล้วก็ซิมตัวบัดนี้
ซิมครับซิม
เอาคุยซิมก่อน
ซึ่งเต็มบวง
มาลุยเอาเลย
ซิมเลย
นี่ แซ่บแล้ว คักขนาดปากบ่ได้เลยเต็มปากอะเนี่ย เฮ้อ
โอ้ยใหญ่โพด
ตอนใหญ่น่ะจับตุ่มใส่กันรถเอาแผนกคุย
อืม
ของแท้แซ่บ
ครับ
คิดว่า <laughs> แซ่บอีหลีครับผมบ่ได้ตัว คุยตับ หวาน ใส่ผ้าขี้ริ้ว นี่ สุดยอด คิดว่า <laughs> สุดยอดอีหลีแซ่บ
แซ่บแซ่บไม่ดี ตัว
บ่ได้กินโดนโดนพอกันเที่ยครับเดือนนี้เดือนหนึ่งครับเต็มๆจังได้คลิปหนึ่ง
แต่ละตอนนะ
โอ้ยตอนหน่อยดิ
อันนี้ได้อยู่
ได้อยู่ว่ะโอเคเอา
อืม
เฮ้ยมักแต่พี่นี่แหละของแท้อีหลี เอาสู่เขาเฮาเต็มสูบเลยเฮ้ยมาเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งซอยกันครับพี่น้อง
เออ
เอา
บังที่เต็มปากอะยะ อื้อหือ
ออกขางจังหน่อยครับผมไฟบางนี่ ออกขางจังหน่อยครับเนี่ย
แฉลบ
โอ้แสดงว่ามักลาบด้วยนี่ จุ บ่ไก่เลยว่ะ
อื ม
แซ่บ ผักกินกับเล็กหน่อย เพราะว่าบ่ได้หาผักมามื้อนี้ ลุยสู่ต่อเฮาเผ็ดมันยังแซ่บ เผ็ดจี๊ดๆลาบเผ็ดเสร็จแล้วเพิ่นของแท้เนาะ ทำเองเผ็ดเอง แซ่บขนาด
ครับ
ครับตับครับ เกี่ยวใส่กันกันนะครับนี่เพิ่นเฮ็ดดีแท้เอ้าตุ่มใส่กับเขารถไป มาเลยนี่ มาถามครับ แท้นะ เด็ด เนื้อ นี่นะตอนนี้ไงนี่นะครับ จะว่าบดไงแท้นี่ นุ่ม แซ่บ ลาบครับผม ใส่น้ำกันหมดไม่เป็นหยังหรอก เอาเป็นเนื้อก่อนซะ นี่สูงแล้วบ่ได้นะ
เต็มปากไอ้เนี่ย
ขึ้นขนาด คุยหลับคุยหลับ โอ้ตอนเนื้อนะตอนหลับ มาถามเต็มปากอันเนี้ย แต่มันหวาน
ออเดอร์
คันแท่นาคันแท่นา แท่นาต้องไปขั้นเดียวก่อนเพราะว่า มันสิยำบ่ขาดเอาไปไหล หวานจ่วยๆ มาถาม เบื้องตอนนี้ เขาต้องคำยังไงจังหน่อย กับเนื้อตอนยังไง คุยหลับ นะครับ โอ้ ครับ จับตุ่มเลย แก้วกับสิหมดละลุย ของแท้เอาลุยของแผ่นใส่ตอนหน่อย สู่เขา มันสมใจอยากโดนเทือ ฝากพี่น้อง FC นะครับเด้อ ให้กำลังใจนะครับสิได้กินดู ช่วงนี้ ลูกน้องก็นำตัวยากยาก นอนตี 5ครับ ตื่น 11 โมงเช้า กลางคืนบ่หลับหูจักหลับจักนอน ก้อยคันแทนานี่
ของเนี่ย
แซ่บ เด็ด เนื้อไปเนี่ย เนี่ย ขมอำลำฟินขนาด มาตรฐาน ตับเหลือตอนนึงพอดี ใส่เผารถไป นี่ห้อง เจ้าแขนมาเด้อ นะครับ แบบ พัก ลุย
อืม
ฟังแต่เสียงนะครับต่างคนต่างซีด <laughs> เผ็ดขนาด ของแท้ โอ้สองตอนได้ป่ะ ลุย แซ่บ
บักได้เฮ็ดแซ่บตาย
แม่นอยู่ อ๋อบ่แม่นใส่พี่ นี่ แซ่บหลาย นี่ล่ะ อ๋อ ตอนหน่อยเอาสองตอนไปเลยไป มาครับมา
กูกินเบิดแก้ว
กูกินหมดแก้ว
อืม
ครับ ตอนนี้น่ะ มึงอ่ะ
อืม
ครับ เอ๊ะ
อืม เอา อืม
คือเก่าคือตอน
อืม
เก่าคือตอนมา นุ่ม เนื้อชิ้นเดิมนุ่ม ฟินหาง มันยัง มันแพ้นัดเลย ก่อนกันแท้หน้า มา ลุย มาฐานฟิน มา จับจุ่มเลยกันเลย
เอาน้ำค้างถ้วย
นี่ ตูดใส่กันเลยนะ แซ่บ เอา โอ้
อืม
มาตรฐานเต็มปาก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเด้อขอบคุณทุกกดไลค์ทุกกดแชร์ครับผมมื้อนี้ลาบก้อยซอยจุ๊ของเราครับผมพิซซ่าลุมช่วยกับทีมงานขอขอบคุณครับ